สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็มีอาจารย์นะครับ อาจารย์มหานะครับ วันนี้มา เอานกนะครับถึงบ้านนะครับ ซึ่งท่านได้ จองไว้แล้วนะครับ ผมโอนตังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เลย มาดูนกนะครับที่บ้านนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ไปทักทายท่านนะครับ ผมนี่ครับพ่อผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อจากที่ไหนครับเนี่ยพ่อ
จากหนองเรือหนองเรือขอนแก่น
อ๋ออำเภอหนองเรือนะครับเอาบ้านเดียวกันนี่แหละนะครับ ผมวันนี้นะครับมาเยี่ยมวันนี้มาเยี่ยมค่ายผมนะครับ ผมก็เป็นไงพ่อนกเยอะหรือน้อยหรือมากอะไรยังไงพ่อ ก็
นกนกส่วนมากจะเป็นนก เป็น จะออกฝึกได้ก็หลายตัวอยู่ทั้งหมดก็คงจะประมาณสิบถึงยี่สิบตัวเนี่ยแหละ
โอ้ ครับผมเอาลืมถามพ่อชื่ออะไรนะครับพ่อคุณพ่อชื่อจะเรียกว่า
พ่อพ่อวุฒิก็แล้วกันเนาะ
พ่อวุฒินะครับ ผมอ่าพ่อวุฒิหนองเรือนะครับ วันนี้มาเยี่ยม นก กี่กี่ต่อหรือนกฝึกนะพ่อเมื่อกี้นี่นก
ถ้านกต่อที่เป็นนกเก่าก็จะมีอยู่สามตัว
นก ครับ
ถ้าเป็นนกกำลังฝึกออกฝึกได้แล้วประมาณสี่ห้าตัวอยู่
ครับ อืมสี่ห้าตัวนะครับ
แต่ตัวตัวหนึ่งมันปีที่แล้วก็ได้ ได้สองตัวแล้วแหละแต่ถือว่ายังเป็นนกฝึกอยู่
อืม ครับผมตัวนี้นี่ที่ผมไปเอาจากพ่อหมอมานี่คุณ อ่าพ่อวุฒินี่ เจอปุ๊บนี่โดนใจหรือยังไงพ่อหรือว่ายังไง
คือ
เห็น
วันนั้นดูดูคลิปเนาะ
ครับ
ดูคลิปก็ก็เห็น พ่อเมาเนาะที่แกพูดประวัติเออก็
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นนกที่มีประสบการณ์ก็ได้เฉลยหลายตัวก็น่าจะเป็นนก
อ่า นักนกน่าจะอ่าอ่า
นกต่ออีกสักตัวเป็นหลักอีกสักตัว
ครับน่าจะเล่นได้อย่างนี้เนาะ
ครับน่าจะเล่นได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีนกหลักจริงๆที่
ครับ
เชื่อใจได้อยู่สองตัว
อ๋อของของคุณพ่อวุฒิอยู่หนองเรือใช่ไหมครับ อืมครับผมวันนี้ก็ เก็บไว้ให้นะครับเก็บไว้ให้เพราะว่าวันนี้เพิ่งไปส่งมาช่วงประมาณเที่ยงนะครับส่งไปอุบลตัวหนึ่งส่งไปขอนแก่นตัวหนึ่งแล้วก็ส่งไปสมุทรปราการตัวหนึ่งนะครับสามตัววันนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ คุณพ่อมารับเองถึงที่เลยวันนี้ไม่งั้นก็จะส่งไปที่หนองเรือ <laughs> นะครับ
ก็อยู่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 ใกล้เนาะก็เลยมามารับเอง
เอาดูตัวเลยพ่อดูตัวหน่อย อ่าอยู่ใกล้มานะครับผมนี่นี่ดูตัวนะครับ นี่แหละนะครับ ตัวของ อ่าคุณพ่อเมานะครับ ที่ ตัวสิบห้าแดงนะพี่น้องครับตัวนี้นะครับ นี่ อ่าก็มาอยู่กับผมก็ใจดีครับใจดีเพราะคือ ครูอะไรอย่างดีเลยนะครับ นกนะ เอาไว้ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะ ยังไงนะอัดกันทั้งวันแหละผมว่านกยุคนี้มันมาใหม่
พอดีจะได้มีนก
<laughs> อืม
ต่อช่วงนกกำลังจะคึกพอดี
อ่า เป็นไงพ่อพอใช้ได้ไหม
ก็ก็น่าจะ
อ่า
ตามตามที่ดู
ครับ
ก็น่าจะได้นะน่าจะ
ครับ ผมว่าใจมันดีนะนกตัวเนี้ยนะครับนกนกใจมันดีอยู่
เชื่อเชื่อใจได้อยู่
นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวลอง หาตัวมาเทียบครูลองฟังเสียงดูนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับครับครับเดี๋ยวมาฟัง เสียงครูนิดนึงนะครับ ครับ อ่ามีครูก้อมด้วยพ่อเมื่อกี้นี่กุ๊กนะเห็นไหมครับ อ่าเจ้าบ่อสอง
นี่ตัวตัวบ่อขยะสอง
<laughs> ครับ ครับ อ้าวโอเคนะพ่อเนาะ
โอเคโอเคเยอะ
ครับผม <laughs> อ่าให้ฟังเสียง
นกนี่ดูแล้วขนขนคือสีโลนเหมือนแล้วเนาะคือสีเต็มหนุนบ่เนี่ย
ไม่แน่ใจครับพ่อไม่แน่ใจครับผม
หรือหรือ หรือมันบ่ทันโลนขนเนาะนกนี่
ครับ อ่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
ต้อง เพราะว่าแกเอาออกต่อเผื่อมันหางจะหักอย่างนี้นะพ่อเนาะ มันก็บอกไม่ได้นะครับ นี่แหละนะครับก็ถือว่ามา เยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับวันนี้
ดูดูดูขาเนี่ยยังยังไม่คึกเต็มที่อะนก
ครับ ครับ อ่าก็ถูกใจอยู่นะพ่อเนาะ
ก็โอเคอยู่
ครับก็จะให้ไปทั้งกรงเลยนั่นแหละครับผมตอนแรกพ่อว่าจะใส่อะไรนะใส่พะเนียด
ตัวเนียดไปเลย
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับเพราะเอากรงไปเลยนะครับเพราะว่าผมจะเน้นเลยเวลา
อืม
อ่าเป็นไปได้คือถ้าเรามีกรงเราก็เอากรงไปด้วยนะครับเขาจะได้แบบว่า นั่นนะครับแต่ว่ากรงก็ รู้สึกว่าจะ อ่าโบราณนิดนึง <laughs> ใช้งานมานานนะครับนี่แหละ
ใช้ใช้งานมานาน ก็ตามตามสภาพใช้งานนั่นแหละ
ครับ อ่านกก็มาเห็นอ่าในคลิปกับตัวจริงเป็นไงพ่อ อยู่ในคลิปนี่เหมือนจะตัวใหญ่ใช่ไหม
ในในคลิปตัวใหญ่แต่มาดูจริงๆตัวถ
ครับ คืรับ
อว่าตัวค่อนข้างจะเล็ก
ครับนี่แหละคือกล้องมันก็เป็นธรรมดาระหว่างสีอย่างเงี้ยก็อาจจะเพี้ยนไปนะครับเป็นเป็นไปได้อยู่ นะครับผมก็อยากได้แหละครับตอนแรกก็อยากได้กับแกอยู่เพราะว่านกตัวนี้ อ่าดูแล้วก็คือหนึ่งเป็นนกที่อ่า ใจดีพ่อนกตัวเนี้ยนะครับ ใจดีอยู่นกนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ มันจะติดเปียวนิดนึงนะครับเพราะว่านกมันหน้าแหลมแต่ว่าเล่นได้นานพ่อเล่นได้นานแน่นอนนกตัวนี้ นะครับอ่า จะดิ้นนิดนึงแต่ว่า ผมชอบเสื้อมันนะครับนก นะครับตัวนี้เสื้อชิด นะครับเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วตอนแรกนึกว่า พ่อหมอแกจะไม่แบ่ง
นั่นก็ก็คิดว่าแกจะไม่แบ่งแล้วว่าแกว่าเป็นเป็นนกหลักที่แกเล่นอยู่
อ่านั่นแหละ ครับเป็นนกหลักนะครับ
เพราะว่าตัวหลักจริงแกแกไม่ออกนกตัวนี้
อ่าเพราะว่าติดติดคารมผมไงพ่อ <laughs> ยาวเลย <laughs> โดนคารมผมนะครับ อันนี้ก็เลยไม่ได้ไปเดี๋ยวว่าจะไปหาอีกอยู่นะพ่อจะไปหาอีกนะครับเรื่อยๆนะครับ อ๋อนี่ก็ เอาละก็คงจะให้พ่อนะครับ ได้เอาผ้าอะไรมาคลุมไหมพ่อหรือยังไงครับได้
ผ้าก็มีอยู่
อ๋อ ครับผมเอาพ่อเอาเอาผ้ามาคลุมมาเลยครับพ่อเอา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 ผ้ามาเลย
ครับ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 
ครับครับมาแล้วโอ้อะไรอีกเนาะพ่อนี่
อันนี้มะมะม่วงมาฝาก
โอ้โห
<laughs> มะม่วงมหาชนกครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณเลยครับพ่อโอ้โหครับนี่แหละ
กำลังพอกินดีๆแหละ
ครับผมครับผมอ้าว อ้าวคุมมาเลยพ่อเป็นนกของพ่อแล้ว <laughs>
อ่าอ่าไป ไปอยู่กับ เปลี่ยนที่ใหม่ไปอยู่หนองเรือ
ครับ ครับไปอยู่
ไปเก่งๆอยู่แถวนู้น
ครับ ขอให้มันหมาน นะครับผมขอให้มันหมาน
มดหรือเปล่าเป็นอะไรมด
เอาออกเลยก็ได้หรือยังไงพ่อ
เอาเอาเอาตัวนี้ออกเนาะ
ฮะ
เอาตัวนี้ออกเอาผ้าคลุมมาเลย
ครับครับครับเอาผ้าคลุมเลยนะครับ กรง วี ไอ พี ก็จะเป็นแบบนี้นิดนึงว่า
<laughs>
<laughs> กรง วี ไอพี
โอ้แสดงว่าพ่อเมานี่แกเนี่ย
เออคืออาจจะดูแลไม่ทั่วเนาะว่านกมันเยอะนะนะครับสามสิบสี่สิบตัวนะ
นกได้เยอะ ครับ ดูแล้วดูแลไม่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 ทั่วถึงหรอก
นะครับแล้วก็กรงก็อาจจะเปลี่ยนไม่ไหวด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่านกมันเยอะไงพ่อ
ครับ
อ่า ไม่รู้ว่ายังไงแล้วก็ตาข่ายนี่ไอ้ผมว่าเลาะตาข่ายออกดีไหมพ่อ
ดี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 
เพราะว่าผมกลัวมันดิ้นแล้ว
นั่นแหละ
อ่ามันติดนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็ไม่มีเวลาเลาะ
มันมันมันจะออกยากไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเอาอะไรมาเลาะให้นะนี่ถือว่าอันตรายนะเนาะพ่อเนาะ มันติดขานกได้เลยนะครับนี่
มัน มัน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 เสี่ยงต่อนกที่จะไปติดนั่น
ใช่ครับอันตรายมากเลย เพราะ ต้องเป็นเป็นเส้นอีกแบบหนึ่งอ่ะเป็นเชือกนะครับเป็นเป็นตาข่ายที่เป็นเป็นเชือกไม่ใช่เป็นเป็นด้ายแบบนี้ นะถ้าด้ายแบบนี้นี่ อันตรายนะครับ โอเคว่า ผมก็เลาะออกแล้วไอ้ที่เหลือเนี่ยไอ้กรงสองสามกรงที่เอามาจากพ่อเมาก็เลาะออกให้ นะครับเพราะว่ากลัวมันติด ครับโอ้เหนียวเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียวดังแหตัวนี้
ครับ นะมันเหนียวหรือว่ากรรไกรผมไม่เข้า
มันคือยากเสร็จแล้ว
<laughs> ได้อยู่พ่อดึงเลย ครับ
ต้องค่อยปลดลงข้างล่างอยู่แล้ว
ครับครับ
ตัดตรงนี้ นี่ไหม
โอ้โห ออกยากนะครับกันหลายชั้นนะครับดูกรงหน่อยแล้วพ่อหักไม่แล้วไม่ใช่อยู่เพราะว่าตาข่ายแล้วพอตาข่ายออกบินออกไม่ไหวนะ
คงไม่มุดมั้งข้างล่าง
<laughs> เอา
อ่ะ
นั่นแหละนะครับอู้อันนี้ ซากดึกดำบรรพ์นะครับ
คงทำเองก็เก่งแล้ว
<laughs> ครับ
มีมีความสามารถมีฝีมือช่างก็ทำเองได้
อืม ครับผมอ่าไม่ดีนั่นแหละคุมผ้าเข้าไป นะครับ
อ้าวนิ่ง
ครับ
ไปไปอยู่หนองเรือไปเก่งอยู่แถวหนองเรือดูสิ
ครับ เห็นว่านกทีมงานพ่อเมากับใครนะพ่อไปมันคอนสองอะไรนะ นก
กับพ่อจัน
นกพ่อจัน
นกพ่อจัน
เอ๊ะตัวไหนเนาะทีนี้จำได้ไหมพ่อ
ไม่ไม่รู้ว่าตัวไหน
อืมแต่ว่าได้ยังไงนะได้หมายถึงว่าคอนสองหมายถึงว่าวันเดียวหรือว่าแพ็คคู่หรือยังไงพ่อ
แพ็คคู่
อู้แพ็คคู่
แพ็คคู่
โอ้โหแถวไหนเหนียวนกแถวไหนพ่อได้อยู่แถว
ไม่รู้ ต่อจุดไหนแต่ก็บ้านอยู่เต่านอเนี่ยนะบ้านครูบัณฑิต
อ๋อบ้านเต่านอ
ครับนกนกครูบัณฑิต
อ
พ่อบัณฑิตืนะที่วันนั้นที่ไปทำคลิปที่คุยกันกับสอริมทางนะ
ม ครับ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 
นั่นแหละ
พ่อบัณฑิตนะเนาะ
ครับ
ครับ
ไม่รู้ตัวไหนแต่แพ็คคู่เราไปต่อครั้งแรกแพ็คคู่เลย
ก็ไป แพ็คคู่เลย ไอ้ที่มาเอากับพ่อจันนี่หมายถึงว่าอ่าได้ส่งไหมหรือว่ามาเอาเองเลยพ่อนกตัว
มาเอาเอง
มาเอาถึงบ้านเลย
เอาถึงบ้าน
เอาไปกี่ตัววันนั้นเอาไป
เอาไปสองตัวคือความตั้งใจของของพ่อบัณฑิตก็ว่าจะมาเอาตัวครูอ่างหนุนอ่างแล้วก็ใครก็อยากได้ตัวนั้นเหมือนกัน
อ๋อ อยากได้นกอ่างตัวนั้นอ่างตลอดนะเนาะ
ครับ
แต่ไม่ทันนะครับไม่ทันแล้วเขาเอามาเอาตั้งแต่ตีห้าเลยนกตัวนั้น
แต่ไม่ทัน
<laughs> นะครับผมเอาละพี่น้องครับ
คือ คือคือผิดผิด เป้าหมายก็เลยเอาสองตัวไปแทน
เออแต่ก็หมานอยู่เนาะพ่อเนาะโอเคอยู่ครับหมานอยู่
ก็ถือว่า ได้นกเก่งนกหมันไปอยู่
ครับ เอาเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็ต้อง แบ่งกันไปครับผมนะครับสำหรับการเล่นก็อย่างนี้แหละนะครับ ก็ค่อยๆฝึกไปนะนกบางทีมันก็ต้อง มันต้องโดนใจก่อนนะพ่อเนาะโดนใจก่อนค่อยจะ มาเอามาแบ่งอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่า ผมก็โอเคอยู่นะครับให้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเรื่องจิตใจนะครับส่วนจะยังไงขึ้นต้นยังไงทีนี้จะเล่นวงนอกวงในยังไงนั้น ต้องไปศึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไงนะครับนอกในมันก็ต่างกันนะครับนกนะนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อวุฒินะครับที่มาเยี่ยมมายามถามข่าวกันมารับถึงที่เลยวันนี้มาเยี่ยมค่ายนะครับ อ่าก็เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลของใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อวุฒิหนองเรือไปก่อนครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับครับ